ธกส.สาขาดอนจิกยินดีให้บริการ โดยการอำนวยการของนายโกเมศวรรณศรีผู้จัดการสาขา มอบหมายให้สายงานการเงินเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนนักปฏิบัติปีบัญชี 2568
ธกส.สาขาดอนจิกยินดีให้บริการ สวัสดีครับ ผมโกเมศวรรณศรีผู้จัดการสาขา สำหรับกิจกรรมชุมชนนักปฏิบัติในปี 2568 นี้ สาขาได้คัดเลือกกิจกรรมที่ก่อประโยชน์ในด้านการป้องกันความเสี่ยง ทั้งยังเป็นการสร้างหลักประกันที่มั่นคงให้กับครอบครัวของเกษตรกร ซึ่งเป็นลูกค้าของเรา โดยมีน้องๆสายงานการเงินเป็นฟันเฟืองหลักในการดำเนินกิจกรรม ในนามผู้จัดการสาขา ให้ขอกำลังใจให้น้องๆสายงานการเงิน สำหรับกิจกรรม Follow Up Follow Love ต่อชีวิต ต่อใจ ดีต่อใจ ดีต่อชีวิตในครั้งนี้ด้วยครับ
สาขาดอนจิกมีนโยบายสร้างความเข้มแข็งทางการเงินและส่งเสริมวินัยการออมให้แก่เกษตรกรลูกค้าเพื่อเพิ่มรายได้และส่วนแบ่งตลาดของธนาคาร สาขาจึงได้วางแผนและปรับปรุงกระบวนการติดตามการต่ออายุผลิตภัณฑ์เงินฝากสงเคราะห์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและบรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ปีบัญชี 2568 ด้านการเพิ่มเสถียรภาพทางการเงินที่มั่นคงผ่านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเวทีชุมชนนักปฏิบัติเพื่อสร้างความเข้าใจพัฒนาทักษะและหาวิธีการใหม่ๆในการทำงาน วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้คือเพื่อให้ลูกค้าเดิมได้รับการดูแลด้านความคุ้มครองและเงินออมอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันก็เป็นการเพิ่มจำนวนลูกค้าใหม่และส่งเสริมความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ต่างๆของธนาคารนอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มทักษะการขายให้แก่พนักงานและผู้ช่วยพนักงาน เพื่อเพิ่มรายได้ค่าบริการและค่าธรรมเนียมเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตของสาขาให้เป็นไปตามเป้าหมายในปีบัญชี 2568 การดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ COPS การตั้งชื่อกิจกรรมพนักงานทุกคนร่วมเสนอชื่อผ่าน Google Forms และมีกรรมการสาขา 3 คนเป็นผู้คัดเลือก กลยุทธ์การตลาดและการบริการลูกค้ามีแผนงานและกลยุทธ์เพื่อเข้าถึงลูกค้าดังนี้ 1. ต่ออายุต่อใจดีต่อใจดีต่อชีวิตตรวจสอบข้อมูลลูกค้าที่มาทำธุรกรรมหากมีเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตจะแจ้งเตือนและชักชวนให้ต่ออายุพร้อมมอบของที่ระลึก 2. ชีวิตติดแท็ก สนับสนุนให้ลูกค้าที่รับเงินสินไหมช่วยประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดียด้วยการโพสต์แชร์และติดแฮชแท็กของสาขา เพื่อแสดงว่าธกส.จ่ายจริงและรวดเร็วโดยจะได้รับของที่ระลึก 3. Mouth to Mouth ปากต่อปาก พนักงานการเงินร่วมประชุมกับสายงานพัฒนาธุรกิจเพื่อให้คำแนะนำและติดตามลูกค้าทั้งรายเก่าและรายใหม่ 4. The Letter ส่งจดหมายแจ้งเตือนการต่ออายุล่วงหน้า 1 เดือน 5. โทรติดต่อ โทรแจ้งลูกค้าล่วงหน้า 1 สัปดาห์ หากพบว่ายอดเงินในบัญชีไม่เพียงพอสำหรับการหักบัญชี และจะโทรติดตามอีกครั้งหากเกินกำหนดผ่อนผัน 6. บริการ SMS แจ้งยอดและใบเสร็จแจ้งเตือนการชำระเงินล่วงหน้า 7 วัน และส่งลิงก์ใบเสร็จรับเงินผ่าน SMS หลังการชำระ
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ขออนุญาตคุยถึงเรื่องประกันชีวิตสักนิดหนึ่ง ซึ่งหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องไม่จำเป็น และก็ อาจจะเป็นภาระด้วยนะ แต่ลองคิดดูนะครับถ้าหากวันหนึ่งท่านไม่สามารถทำงานได้ วันหนึ่งท่านเจ็บป่วย หรือวันหนึ่งท่านเสียชีวิต ภาระหน้าที่ที่ท่านเคยดูแลจะตกเป็นภาระของใคร ถ้าไม่ใช่ตกเป็นภาระอันดับอึ้งของครอบครัวอันเป็นที่รักยิ่งของท่านนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมองถึงมุมนี้ก็จะเห็นว่า เรื่องประกันชีวิตเป็นเรื่องจำเป็น แต่ครั้นท่านจะไปทำประกันชีวิตกับบริษัททั่วไปอาจจะต้อง เจอกับภาวะเบี้ยประกันที่สูง เพราะฉะนั้น ธกส.ซึ่งเป็นสถาบันที่เข้าใจพี่น้องเกษตรกร ก็เลยออกแบบผลิตภัณฑ์เงินฝากสงเคราะห์ชีวิตขึ้นมาซึ่งเป็น เงินฝากที่คุ้มครองชีวิตด้วย และก็ส่งเสริมการออมด้วย มาฟังกันดูว่ารูปแบบไหนเหมาะสมกับท่าน เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของครอบครัวท่านครับ
วันนี้คุณเลือกกรมธรรม์ที่ใช่สำหรับคุณแล้วหรือยังคะ ธกส.มีให้เลือกหลายแบบ คุ้มครองสินเชื่อกับธกส.มอบรัก 1/1 คุ้มครองชีวิตแบบสะสมทรัพย์กับธกส.เพิ่มรัก 12/10 คุ้มครองชีวิตแบบสะสมทรัพย์ระยะยาวกับธกส.ทวีรัก 99 คุ้มครองอุบัติเหตุกับธกส.รักคุณ ซึ่งเราเคียงข้างและเข้าใจคุณมากกว่าใคร โดยไม่ต้องตรวจสุขภาพได้แล้ววันนี้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center 02 555 0555 Line BAAC Family www.baac.or.th Facebook ธกส. BAAC Thailand และธกส.บริการด้วยใจ แอปพลิเคชัน BAAC Mobile ขอบคุณค่ะ